สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอกับท่านผู้ชมเนี่ย เป็นเรื่องของการต่างประเทศก่อนเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์การต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะ คุกรุ่น มาก นะครับเพราะว่าหลังจากที่มีการลอบสังหารทูตของรัสเซียไปแล้วถึง2คน นะครับจู่ๆเครื่องบิน ของรัสเซียก็ตกที่ทะเลดำขณะเดินทางไป ที่จะไปร้องเพลงคริสต์มาส ให้กับทหารของรัสเซียที่ซีเรีย นะครับแล้วก็ ประกอบกับ การตอบโต้อย่างรุนแรงของสหรัฐอเมริกา นะครับ โดยเฉพาะ ผู้นำของสหรัฐ CIA FBI ระบุชัดนะครับ กล่าวหาว่าทางรัสเซีย เป็นคนแฮกระบบในช่วงการเลือกตั้งจนส่งผลทำให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง นะครับ หลังจากที่ผมนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้มีคำถามกลับมาค่อนข้างจะพอสมควรเหมือนกัน นะครับเอามาเชิงดูเชิงปรากฏการณ์กันก่อนว่าหลังจาก ที่ผ่านมาในเรื่องเหล่านี้แล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูในเชิงกลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายเขาทำอะไรกันเขาต่อสู้อะไรกันและผลลัพธ์จะเป็นยังไงกับเรานะครับ เรื่องแรกก็คือรัสเซียเนี่ยหลังจากนั้นรัสเซียก็แฉฮะบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย ให้การสนับสนุนกลุ่มไอซิส แล้วก็ ให้การสนับสนุนอาวุธกลุ่มกบฏ นะครับที่ผ่านมามีภาพของ รถญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งไปอยู่ในสงคราม ซีเรียด้วยอยู่กับฝ่ายกบฏนะฮะทำให้ญี่ปุ่นถูกเพ่งเล็ง ว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนกลุ่มไอซิสไปด้วยนะครับในช่วงระยะที่ผ่านมา แต่ท่าทีของญี่ปุ่นเริ่มเปลี่ยนไปนะครับน่าสนใจเดี๋ยวมาพูดเรื่องญี่ปุ่นน่าเปลี่ยนไปท่าทีเปลี่ยนไปเยอะ นะครับ ตุรกีนะครับก็ยืนยันว่า มีการส่งอาวุธนะครับไปให้กับ ทาง กลุ่มกบฏภายในซีเรียจริงนะฮะซีเรียก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่ง ขณะเดียวกัน ชินโซอาเบะนะชินโซอาเบะเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็เดินทางไปที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ นะครับ แล้วก็ไปแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับด้วยอันนี้คือเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะ แล้วก็ในขณะที่ทรัมป์ โจมตี UN ฮะบอกว่าเป็นขยะไร้น้ำยาเพราะ UN ไปประณามอิสราเอลที่อนุมัติสร้าง ชุมชนชาวยิวในเวสต์แบงก์และ เยรูซาเล็มตะวันออกที่กำลังพิพาทกันระหว่างปาเลสไตน์นะครับนี่คือปรากฏการณ์ทางการเมือง นะครับปรากฏการณ์สิ่งนี้คือปรากฏการณ์นะฮะเดี๋ยวมาดูเชิงกลยุทธ์กัน แต่ละอันเนี่ยนะครับเรียนท่านผู้ชมนะฮะ แต่ละอันในปรากฏการณ์ต่างๆโดยส่วนใหญ่ท่านผู้ชมจะได้ชม คลิปต่างๆเนี่ยหรือว่าเป็นการรายงานข่าวในเชิงปรากฏการณ์อย่างเงี้ย เยอะเลยทุกวันเราจะได้ยินทุกสำนักข่าวจะรายงานอย่างเงี้ย แต่ไม่มีใครชี้เลยนะครับว่าในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองหรือเป้าหมาย ของการก่อปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดอะไรขึ้น ผมก็รู้สึกจะเป็นคนแรกๆนะที่จะมาชี้เรื่องของ ปรากฏการณ์เหล่านี้ ให้เห็นว่าในเชิงกลยุทธ์เนี่ยมีเป้าหมายอะไรในเชิงยุทธศาสตร์ยุทธการหรือยุทธวิธีของการทหารเขามีเป้าวัตถุประสงค์อะไร ในเชิงกลยุทธ์การบริหารจัดการ vision mission นะวิสัยทัศน์กับภารกิจเขาทำอะไรนะครับสิ่งเหล่านี้ ถูกนำมานำเสนอในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะชี้อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนี่คือหลักการนำเสนอ นะครับเริ่มจากการก่อตัว นะครับสัญลักษณ์วาทกรรมอุดมการณ์จนกลายเป็นอุดมการณ์แล้วก็เข้าสู่กลยุทธ์มันคืออะไรกลยุทธ์มันคืออะไรนะครับเอาล่ะมาเข้ามาทีละเรื่อง นะที่ถามผมมาผมก็พยายามจะตอบให้ครับ เรื่องแรกเนี่ยเรื่องของรัสเซียแฉเรื่อง USA ส่ง อาวุธให้ อิหร่านก็สนับสนุนคงสะท้อนให้เห็นแล้วว่า หลังจากที่มีการเล่นงาน รัสเซียอย่างหนักก่อนหน้านั้นก็มีการขู่วางระเบิดในรัสเซีย3จุด นะขู่วางระเบิดในรัสเซีย3จุดก็เลยส่งผลทำให้อะไร ส่งผลทำให้มีแรงตอบโต้ในเวลาต่อมาทูตรัสเซียถูกสังหารไป3คนนะครับนั่นสะท้อนให้เห็นในเชิงกลยุทธ์คืออะไร ในเชิงกลยุทธ์ก็คือว่าพยายามจะก่อเกิดสงครามให้ได้ ถึงแม้ว่า จะหมดวาระการบริหารของบารักโอบามาอีกไม่กี่วันข้างหน้าคือวันที่ 20 มกราคม 2560 นะครับ มีคนตั้งคำถามกับผมว่าเป็นไปได้ไหมทรัมป์จะไม่ได้เป็นประธานาธิบดี ถามผมในเชิงกลยุทธ์ผมตอบในเชิงกลยุทธ์ว่าเป็นไปได้ ในเชิงยุทธวิธีล่ะจะทำยังไง 1. ลอบสังหารทรัมป์ถามว่าประวัติศาสตร์เคยมีไหมมีนะผมยกตัวอย่างไปหลายครั้งเคยเกิดตั้งแต่อับราฮัมลินคอล์น สองพี่น้องเคนเนดีนะฮะก็รวมแล้ว3คนในสหรัฐอเมริกาส่วนในไทยเคยมีการลอบสังหารนายกรัฐมนตรีไหมไม่เคยมี ในไทยไม่เคยมีแปลกไหมฮะประเทศเป็นประชาธิปไตยมีแต่ประเทศไทย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขการปกครองนะครับ นะประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไม่เคยมี ตลอดระยะเวลา 200-300 ปีไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เลย ไม่เหมือนประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะใครชอบประชาธิปไตยก็พิจารณาดูนะฮะ ทีนี้ถามโอกาสจะเกิดขึ้นไหม มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างที่ผมเรียนนั่นหมายความว่า 1 ถูกลอบสังหารผมยกตัวอย่างในอดีตให้ฟังแล้ว นะครับ ถามว่าแล้วมันจะเกิดอะไรอีกนะครับในอดีตนะครับ ในเชิงกลยุทธ์ก็เกิดแล้วถ้าเกิดสงครามขึ้นมาแล้วมีการเกิดลอบสังหารขึ้นมาล่ะมันเกิดความวุ่นวายล่ะและมีการลอบสังหารขึ้นมาล่ะตรงนี้แหละ โอกาสที่ทรัมป์จะไม่ได้เข้าดำรงตำแหน่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้มีประวัติศาสตร์เคยเกิดขึ้นไหมเคยกลยุทธ์เหล่านี้ผู้ที่พยายามต้องการที่จะควบคุมอำนาจอยู่ต่อพยายามจะทำไหมพยายามท่านผู้ชมเห็นได้ไหมฮะหลักเขามีเลย หลักเขามีเขาพยายามทำสิ่งนี้เพื่อครอบครองอำนาจต่อไปนี่ฮะเป็นการต่อสู้ของมหาอำนาจ นะครับ อีกอันนึงในเรื่องของตุรกีเราเห็นชัดที่ผ่านมาตุรกีเคยเข้าร่วมกับกลุ่มไอซิสเป็นร่วมกับกลุ่มนาโต้ นะครับแล้วก็ต่อต้านรัสเซียมาโดยตลอดแต่สุดท้ายรัสเซียตุรกีเริ่ม เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะผู้นำของตุรกีจนสุดท้ายถูกอดีตผู้นำเก่าพยายามทำการรัฐประหาร นะฮะ แล้วก็กล่าวหาว่าเป็นฝีมือของอดีตผู้นำเก่าซึ่งอยู่กับสหรัฐอเมริกาและสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนจนเป็นที่มาของการลอบสังหารทูตของรัสเซีย นะครับในตุรกี ซึ่งการลอบสังหารทูตรัสเซียในตุรกีนั้นหลังจากรัสเซียเปลี่ยนตุรกีเปลี่ยนท่าทีไปเนี่ย ก็มีกระแสข่าวภายในประเทศตุรกี ว่ามีการห้ามนำเสนอข่าวการสังหารทูตของรัสเซีย นะครับแล้วก็มีการไปสัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นก็มีการไปสัมภาษณ์น้องสาว ของตำรวจฮะ หน่วยปราบจลาจลที่ไปยิงทูตรัสเซียบอกว่าเขาถูกครอบงำนะฮะจากกลุ่มศาสนาจากกลุ่มการเคลื่อนไหวกลุ่มไอซิส แล้วก็เกิดจากเขาไปได้รับการอบรมจากตำรวจฮะ ของตุรกีจึงเกิดความเชื่อว่าต้องต่อต้านรัสเซีย นะครับนั่นคือคำสัมภาษณ์แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า กระแสข่าวภายในนะครับบอกว่า ห้ามนำเสนอเรื่องนี้ห้ามสื่อตุรกีนำเสนอเรื่องนี้นะ ซึ่งออกมาจากต่างประเทศ ออกมานอกประเทศไม่ใช่อยู่ในประเทศ กลยุทธ์นี้ ถ้าดูผิวเผินก็คือหมายความว่ารัสเซียตุรกีต้องการไม่ต้องการให้สื่อนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้แต่ในเชิงกลยุทธ์ไม่ใช่กลยุทธ์ไม่ใช่ กลยุทธ์เนี่ยข่าวที่ออกมาอย่างนี้เนี่ยเป็นการ สร้างความหวาดระแวงระหว่างรัสเซียกับตุรกีให้มากขึ้นให้ รัสเซียหวาดระแวงตุรกีให้มากขึ้นแสดงความไม่จริงใจในการที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงในการลอบสังหาร ทูตของรัสเซียเห็นไหมฮะ การข่าวเนี่ยมันเกี่ยวข้องนะฮะ หลักอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหลักการต่อต้านข่าวกรอง เขาเรียกว่าหลักการต่อต้านข่าวกรองซึ่งเป็นหลักสากลเลย นะครับนั่นหมายความว่าการรับสื่อมาแต่ละอันท่านอย่าไปเชื่อมันนะ ผมเรียนท่านผู้ชมว่าอย่าไปเชื่อเพราะการรับมาแต่ละอันมันมีเหตุผล นะครับมันมีเหตุผล ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจการต่างประเทศ ชินโซอาเบะนะครับ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเดินทางไปเพิร์ลฮาร์เบอร์หลังจากที่เขาเนี่ย ได้พบกับผู้นำรัสเซียแล้วก็มอบสุนัขให้หนึ่งตัว อาเบะทำอะไรเดินทางไปถึงเพิร์ลฮาร์เบอร์ไปขอโทษ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งอดีตที่ผ่านมาเนี่ย จากเหตุการณ์ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับส่งผลทำให้ทหารอเมริกันเสียชีวิตไปจำนวนมากและเป็นที่มาของการเปิดสงครามโลก โดยมีญี่ปุ่นเป็นเหตุประกาศทำสงครามโลกจนกระทั่งญี่ปุ่นพ่ายแพ้ เพราะเดินนิวเคลียร์2 บอม นะที่ฮิโรชิมาตายกันเป็นแสนเป็นล้านคนเลย นะครับทำไมผู้นำญี่ปุ่นต้องทำอย่างนี้ ท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะก็นี่คือปรากฏการณ์นะ ประเด็นคือในเชิงกลยุทธ์เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร ผมเรียนเสมอ ญี่ปุ่นเนี่ยไปเอียงข้างอเมริกันชัดซีเรียก็สนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์สนับสนุนรถยนต์จนเห็นโตโยต้าไปวิ่งอยู่ในซีเรีย นะครับการเอียงกระเทเล่ของญี่ปุ่นเนี่ย เห็นตัวอย่างในเกาหลีใต้ นะครับที่เอียงกระเทเล่ไปยัง ฝั่งสหรัฐอเมริกาจนผู้นำเกาหลีใต้ ถูกดำเนินคดีกำลังไล่เอาคนรอบๆละตอนนี้นะฮะไล่คนรอบๆและถึงถูกประชาชนขับไล่ ก่อนหน้านั้นอดีตผู้นำฟิลิปปินส์คนเก่า ก็ลักษณะเดียวกัน คอนเซปต์เดียวกันวิธีการเดียวกันนะครับ อีกอันหนึ่งคราวนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเห็นตัวอย่างอย่างนี้แล้วเนี่ย เจอแน่ๆ ต้องดิ้น ต้องดิ้น ญี่ปุ่นกำลังทำอะไรไม่ไปเกาะฝั่งคอมมิวนิสต์แล้ว คราวนี้ก็มาเกาะฝั่งอเมริกัน อย่างที่ผมเรียนนะฮะญี่ปุ่นกำลัง balance of power เหมือนไทยกำลังทำอยู่ พยายามสร้างสมดุลของอำนาจให้อยู่ตรงกลาง นะครับสร้างสมดุลของอำนาจให้อยู่ตรงกลาง นี่คือกลยุทธ์เขาเรียกยุทธศาสตร์โลกและยุทธศาสตร์เอเชียที่ผูกพันกันเพราะเขาเอียงตาชั่งจนเกินไป <coughs> การเอียงตาชั่งจนเกินไปเนี่ย ที่ผ่านมาเขาต้องเข้าข้าง ฝั่งอเมริกันเพราะว่าอเมริกันที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มอักษะกับสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกญี่ปุ่นเนี่ยพ่ายแพ้ สงครามโลก พ่ายแพ้สงครามโลก เต็มไปหมดเลยจนกระทั่งเสียชีวิตกันเป็นเยอะมาก นะครับ ความพ่ายแพ้ครั้งนั้นญี่ปุ่นต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนในฐานะผู้พ่ายแพ้สงครามด้วย นะครับ สิ่งเหล่านี้มันทำให้ญี่ปุ่น มีเจตจำนงในการเอียงกระเทเล่ไป และสหรัฐก็มีการตั้งฐานทัพในญี่ปุ่นขึ้นมา ญี่ปุ่นจำเป็นจำยอมต้องให้ตั้ง แต่การเอียงกระเทเล่จนเกินไปจึงส่งผลทำให้ เนี่ย ญี่ปุ่นอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับลำบากสหรัฐขออะไรก็ต้องให้ ก็เป็นเมืองขึ้นโดยปริยาย <coughs> นะครับแต่ไทยไม่ได้เป็นเมืองขึ้นนะไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของอเมริกัน ถึงแม้ว่าจะเคยมี ฐานทัพของอเมริกันอยู่ในอู่ตะเภาของไทยมาก่อนก็ตามนะครับแต่ญี่ปุ่นยังมีอยู่แต่ก็มีคดีที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีการขับไล่หลายต่อหลายครั้งเพราะว่าทหารอเมริกันเนี่ยไปข่มขืนผู้หญิงญี่ปุ่น นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการทำในเชิงกลยุทธ์ปรากฏการเห็นและในเชิงกลยุทธ์คือเขาต้องการ balance of power ให้ประเทศอยู่กึ่งกลางและสามารถดำเนินเดินไปได้เพราะญี่ปุ่นมีจักรพรรดิอยู่นะครับ ญี่ปุ่นยังคงมีจักรพรรดิอยู่ ทีนี้เรื่องของทรัมป์ โจมตี UN ว่า ไร้น้ำยา เป็นขยะ นะฮะเป็นที่ซ่องสุมของประชาชนนะฮะที่มาเลี้ยงมาปาร์ตี้กัน นะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับโลกเลย นะฮะ แล้วก็เพราะว่า UN ไปประณามอิสราเอล นะครับ นั่นคือคำพูดของทรัมป์ในเชิงปรากฏการณ์แต่ทรัมป์กำลังทำอะไรท่านผู้ชมทราบไหมฮะทรัมป์กำลัง balance of power ตะวันออกกลาง <laughs> เพราะว่าปัญหาของทรัมป์ก็คือเขาต่อต้าน มุสลิม อิสลาม นะชาวมุสลิมแล้วก็อิสลามก็เลยส่งผลทำให้อะไร ส่งผลทำให้เขาวางหลักในเชิงกลยุทธ์ทำอะไร balance นะด้วยการไปสนับสนุน ในฝั่งของอิสลามบ้าง เห็นไหมฮะนี่คือหลักกลยุทธ์ของเขาคำพูดแต่ละอันเชิงปรากฏการณ์มันจะชี้ถึงกลยุทธ์ว่าเขาทำอะไร นะครับชี้กลยุทธ์ว่าทำอะไรนะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไงจากเหตุการณ์ปรากฏการณ์มาในเชิงกลยุทธ์แล้วหมายความว่ายังไงสถานการณ์จะไปเรื่อยๆฮะ จะรุกเร้ารูปรันโดมรันไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้จะมีปีใหม่ทุกคนประกาศเตือน ว่าจะเกิดวินาศกรรมทั่วโลกประกาศเตือนว่าจะเกิดวินาศกรรมนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์โลกยุทธศาสตร์เอเชียหรือแม้ยุทธศาสตร์ไทย ถามว่าโอกาสจะเกิดวินาศกรรมเกิดขึ้นไหมสูง เพราะอะไรก็ทั้งสองฝ่ายมันขัดแย้งไงมันตกลงกันไม่ได้ไง นะที่ผ่านมาที่เยอรมันก็มีการเอารถพุ่งเข้าชนประชาชนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากเลย นะครับอีกหลายประเทศก็เจอลักษณะเดียวกันการประกาศเตือนในสหภาพยุโรปเรื่องของการก่อวินาศกรรมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับ โอกาสมีเกิดมีไหมมี ที่ออสเตรเลียสามารถจับกุมได้ใช่ไหมใช่จับกุมได้ไป15คน ใน ทางฝั่งเอเชีย ก็เหมือนกัน ก็มีความพยายามก่อเหตุเหมือนกันมีการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้เหมือนกันของกลุ่มไอซิสได้เหมือนกันอ้างว่าเป็นไอซิสทั้งนั้นนะฮะจริงๆก็เป็นสายลับไปสายลับมานะครับ โอกาสจะเกิดอีกไหมในเอเชียสูงก็มี ประกอบกับอะไรตามหลักโหราศาสตร์ก็มีโอกาสเกิดปรากฏการณ์ฝนดาวตกแล้วก็ของที่ผมเห็นนะที่ทุกท่านเห็นนะ ดารานักร้องนักแสดงเสียชีวิตเป็นแถวเลยนะครับคนมีชื่อเสียงเสียชีวิตเป็นแถวที่ผมบอกไง ว่ามันจะมีเกี่ยวข้องด้วยถ้าสังเกตให้ดีนะในเชิงปรากฏการณ์ก็มีในเชิงรัฐศาสตร์อดีตที่ผ่านมามีหรือเปล่ามี ในช่วงปลายปีก็มี ในช่วงเศรษฐในเรื่องของประวัติศาสตร์มีไหมก็มี ยุทธศาสตร์ทางการเมืองรวมๆแล้วจะมีเหตุการณ์นี้ไหมมี ก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ใครไปเชื่อในประเทศไทยมีคน เอาไอ้ประทัดไปปาที่ทำเนียบรัฐบาลข้างทำเนียบรัฐบาลเพื่อมาเรียกร้องใครไปเชื่อมันก็มีเกิดขึ้นใช่ไหม มันก็มีแต่จากเหตุการณ์ข้างนั้นถ้าในเชิงโหราศาสตร์อาจจะเป็นผลดีก็คือมันอาจจะไม่เกิดรุนแรงในประเทศไทยแหละเป็นเกิดที่อื่นอะไรเงี้ยนะก็อีกเรื่องนึง นะครับนั่นคือสถิตินะผมเรียนท่านผู้ชมนั่นคือสถิติสถิติคือสถิติฮะโอกาสจะมีมันมีแต่ว่าจะมากจะน้อยจะอะไรก็แล้วแต่ นะครับนั่นหมายความว่าไอ้สิ่งเหล่านี้การต่างประเทศเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับพวกเราคนไทยยังไงไม่ว่าจะเป็นอยู่นอกประเทศในประเทศ เนี่ยผลกระทบมันเป็นโดมิโนอ่ะคือเศรษฐกิจไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของโลกอ่ะเศรษฐกิจมันจะกระทบเพราะนักลงทุนจะไม่ลงทุนเพราะนักลงทุนไม่ลงทุนปัญหาจะตามมาคือเราได้รับผลกระทบนั่นหมายความว่ารัดเข็มขัดแน่นๆเอาแล้วนะครับ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีวันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทา งท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล